มื้อแรกของโกคืออะไรคะหมูกระทะค่ะ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ใครตื่นสายพระอาทิตย์จะลงโทษอย่างหนักเลยนะคะเหนื่อยมากไปผิดคาเฟ่มาหนึ่งต้องมานั่งรถสองแถวขึ้นไปเท่านั้นอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนคะพอดีว่าทางร้านแนะนำว่าเกี๊ยวเนี่ยเป็นตัวดังของที่ร้านเพราะฉะนั้นเราจะต้องชิมนิดนึงถ้าเกิดเรากินทั้งคำเลยจะดูแบบดูเป็นผู้หญิงไม่สวยปะ
ครึ่งหนึ่งก่อนนะกัน
ลองชิมดูนะคะทุกคน อร่อยมากเพราะอะไรนะแป้งบางมากแล้วแบบไส้เยอะมากแน่นมากทุกคน เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
เป็นข้าวซอยแห้งนะคะทุกคนของจีจี้กินอะไรคะ
ข้าวซอยแบบเส้นสดค่ะ
เป็นเนื้อ
เนื้อน่องลาย
น่องลายนะคะของดิฉันก็เป็นแห้งเนื้อน่องลายเหมือนกัน อร่อยดีอ่ะ เดี๋ยวขอชิมเนื้อก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าไม่เหนียว อร่อยดีอ่ะขอกินก่อนนะคะทุกคน ทุกคนคะพอมาถึงนะคะมื้อแรกของโกคืออะไรคะหมูกระทะค่ะ
หมูสามชั้นทั้งนั้นเลย <laughs> นู่นเขามีอันนั้นอะ
ทำให้จี้แหละ
ควันเข้าแบบ
อ้าวคนที่ดูอยู่ไงชาวเน็ตดูอยู่ไงก็แบบโอเค
สุดๆชาวเน็ตน่าจะได้กินแล้วแหละ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นใส่ผักไหมใส่ชาบูซะหน่อยอะหม้อมันเลิศเนอะสามารถกินได้หลายสิ่งอะล้างมือยังอะเพื่อน
มา ล้างแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ ให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนบ้างนะคะทุกคนชาวเน็ตอากาศหนาวมากประมาณ 25 26 27 28 นะคะประมาณนี้
มาก
<laughs> เดาๆเอาเองนะคะก็คือกะให้แล้วว่าประมาณเท่าไหร่ดมแล้วหนึ่งเขาไปนั่งเหงาเหงา มีโซฟา ก็มี prop นะคะ อันนี้ก็คือโต๊ะทำงาน แล้วนี่ก็คือฉันละหนึ่ง <laughs> อ่ะตอนนี้นะคะจีจี้คนเก่งของเรานะคะจะพาไปดูห้องน้ำแบบ open นะคะนางบอกว่านางจะเป็นคนเสียสละอาบน้ำคนแรกนะคะจะ test ให้ทุกคนดูนะคะว่ามันเป็นยังไง <laughs> ก็คื
โอ้
อมันโล่งๆอะ get ปะทุกคนคือใจก็คือแบบมึงต้องหนาวเหน็บอะแต่ถ้าเกิดจี้เป็นคนเปิดเผย อาบน้ำแบบนี้ได้เลยไม่ติดฉันจะอยู่ตรงนั้นหนึ่งทูอาจจะแช่ตรงนี้แล้วจีจี้ก็อาบน้ำในนี้
ไม่ไหวค่ะ
ทุกคนคะชนเดชเดี๋ยวโฟจะพามารีวิวห้องพักที่โฟจะพักนะคะมาตามมาค่ะ เข้ามาในห้องนะคะก่อนอื่นเลยก็จะเจอห้องพักของเรานะคะอันนี้เป็นรถบ้านนะคะเข้ามาดูกันค่ะ ก็เป็นบริเวณโซฟาจุบจิบจุบจิบแกล้งนอนแกล้งนอน สิ่งอำนวยความสะดวก ครบ แล้วก็เข้ามาค่ะข้างในนะคะก็จะเป็นเตียงนอนน่ารักน่ารักเบลๆอ่ะเบลๆกรุบๆอ่ะตรงก็จะเป็นห้องน้ำนะคะและที่สำคัญนี่ค่ะใครตื่นสายจะโดนพระอาทิตย์จะลงโทษอย่างหนักเลยนะคะใครที่ตื่นสายออกมาข้างนอกกันค่ะ ไปทุกคนจะพามาดูห้องน้ำบ้างนะคะแต่ว่าก่อนจะไปถึงห้องน้ำมีอะไรคะโซฟาให้เรานั่งชมวิวกับแฟนมารีวิวห้องน้ำกันค่ะ นี่ก็คือห้องน้ำของเรานะคะเมื่อวานคือใจไม่ดีเลยเพราะว่ากลัวหนาวมากนี่คือเขาแบบ open ขนาดนี้นะแต่ว่าน้ำร้อนมาก confirm น้ำร้อนกว่าที่บ้านฉันอีกไม่ต้องกลัวหนาวนะคะต่อไปจะพาไปดูบริเวณส่วนอื่นบ้างค่ะมาค่ะต่อกันด้วยตรงนี้คือเป็นไฮไลท์ของห้องพักห้องนี้เลยนะอาจารย์ อีดอกร้อนมาก
ใส่รองเท้าเข้าไป
แกในนี้อบมาก เรามารีวิวอ่างน้ำของเราก่อนแช่ได้หลายคนอะเอางี้ดีกว่าพี่ชายแช่ไปแล้วเดี๋ยวลงรูปให้ดูเหมือนมีความสุขด้วยตอนเที่ยงร้อนด้วย ตอนนี้นะคะเราสองคนกำลังจะไปร้านคาเฟ่อุตสาโชคต้องขึ้นรถสองแถว
เปล่าหนูแค่อยากรู้ พี่เขาว่าเดินได้แต่
มันไม่มีที่จอดรถแล้วบอกว่าดีแล้วที่ไม่ให้เดินมา
ส่งฟรี ขอบคุณค่ะ
มันเดินขึ้นดอย
เหนื่อยมากไปผิดคาเฟ่มาหนึ่งต้องมานั่งรถสองแถวขึ้นไปเท่านั้นอะไรอย่างงี้นะคะตอนนี้ก็เรารถเต็มไปอีกแม่ตอนนี้ยังไม่มีคนก็เลยขอถอดแมสออกมาหายใจก่อนเพราะว่า <laughs> ร้อนมากเมื่อกี้เดินขึ้นเดินลงแบบผิดคาเฟ่ลืม สรุปไม่มีใครเราซิ่งกันสองคนก็เลยแบบขออนุญาตถอดนิดนึงว่า
เฮ้ยพี่เขาซิ่งว่ะ
ถ้าเราเดินก็เขาบอกว่าถ้าเกิดขากลับอะอยากจะเดินก็เดินเลย
ไม่ไห ค่ะ
เอาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
อ๋อถึงแล้วเหรอ อ่ะตอนนี้เราก็ต้องเดินลงไปทางเนี้ยต่อ
เคโย
ได้อยู่ไม่ติดเพราะว่าพวกเราเป็นสายแบบว่ารักธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็ชอบเดินเป็นคนออกกำลังกายกันอยู่แล้ว เดินได้ใช่ไหมคะ
ดูหน้ากูจะ รถไม่ถึง
นี่อยู่ตรงนั้นเองนิดเดียว แกมันน่ารักดีนะ เรามาแค่จะถ่ายรูปตรงนี้แหละ
จริงๆถ้าเราจะถ่ายแค่ตรงนี้เมื่อกี้เราน่าจะบอกพี่เขาเนอะว่า
รอก่อน
พี่คะรอก่อนรอพวกหนูก่อนค่ะ
อยู่ทำคอนเทนต์แป๊บเดียวคอนเทนต์แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
หนูต้องการแค่ตรงนี้เลย
ทุกคนคะขออนุญาตจบโบคาเฟ่นะคะ เพราะว่าลืมถ่ายค่ะ มัวแต่นั่งกินกันอยู่
กลับแล้ว
กลับแล้วเพิ่งนึกได้ ขอจบการรีวิวคาเฟ่เพียงเท่านี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ถนนคนเดินแม่กำปองนะคะ เรามาเดินมันก็ต้องแบบเสื้อผ้าหน้าผมนะอะยังไง ก็ไม่ติดนะ ติดไหมยังไงนะจี้
จุดเช็คอินของวัยรุ่นนะคะ
<laughs> จุดเช็คอินของวัยรุ่น
เห็นทุกคนต้องถ่ายกับร้านเนี้ย
ถ้างั้นแกก็ไม่ได้นะคะทุกคนต้องมาถ่ายตรงนี้เหรอ
ถ่ายตรงเนี้ย
จี้บอกว่าเป็นจุดเช็คอินของวัยรุ่นนะคะ ต้องมาถ่ายหน้าร้านนี้ จี้บอกเห็นทุกคนเลย
เฮ้ยเอาสักน้ำดีกว่าน้ำอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวจะหาว่ามันไม่ถึงนะ
เอาอะไรคะ
เอาเนี่ยค่ะ ทุกคนจี้บอกว่าให้โฟกินนี่
ทำไมอ้างเพื่อนนะคะ
<laughs> จี้บอกว่าช่วงนี้เห็นโฟเราไม่ค่อยดี ลองชิมดูนะคะ น้ำวัยรุ่น
เป็นไงอยากรู้อะ
<laughs> น้ำวัยรุ่น แกไม่มีรสชาติเลย
อารมณ์ดีไหมคะ
เนี่ยลมเสียแล้วนะ เพราะว่า ไม่มีแม้กระทั่งรสชาติจะหวานขมหรืออะไรเลย
ใดๆเลยเหรอ
หรือว่าไม่มีกลิ่นวะ
มันต้องมีกลิ่นดิ
แต่ไม่รู้สึกอะไรเลยอะทุกคนคือวันนี้มันน่าจะเป็นวันธรรมดาแล้วก็ไม่ได้ช่วงแบบหน้าท่องเที่ยวเนาะร้านหลายๆร้านก็คือปิดหมดเลยอะเหงายิ่งกว่าตอนที่ไม่เหลือใคร
วันธรรมดาแหละ
ร้องเป็นเพลงเพลงขึ้นมาให้หน่อย
เหงา ยิ่งกว่าตอนเดินกันเหงาๆสองคน
<laughs> เดินกันเหงาๆเลย ไม่มีอะไรเปิดเท่าไหร่เลยอะค่ะทุกคน แต่ก็เอาลองเดินดูนะคะ ดูดีแต่ว่าด็อกเตอร์กูยังสู้อยู่เลย
น่า
ยังจะเดินอยู่เลย เวลาฉันอยู่กับดอกไม้ฉันน่ารักมากเลยอะ พอแดดร่มๆหน่อยคนเริ่มออกมาแล้ว เริ่มคึกคืนนะคะ เมื่อกี้เหงาๆอยู่เจ้าเน่สนุกปะกลับแล้วนะ <laughs> กลับก่อนนะคะ ได้มันเผามันหนึ่งได้น้ำกัญชาหนึ่งโอเค กลับก่อนนะคะทุกคนจบการรีวิวถนนคนเดินแม่กำปองเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ ชาบูค่ะ เพราะว่าเมื่อวานมันคือเป็นหมูกระทะ <laughs> วันนี้ก็ต้องเป็นชาบูค่ะ
ต่างกันมาก
มาดูตรงนี้ จานใหญ่มากวอลเลอร์บาร่านี่ อันนี้คือทานสองคนนะคะ โฟกับจี้ เน้นกินไม่เน้นเที่ยว
ใส่ ใส่ผัก
อร่อยไหมจี้ น้ำจิ้มเขาก็อร่อยดี ส่วนคนนี้ทำไมไม่กินชาบูเหมือนคนอื่นเขา
ชอบกินข้าวผัด
ชอบกินข้าวผัดของนางก็คือข้าวผัดยำเส้นปีกไก่ทอดแล้วหนึ่งลุย ชาวเน็ต Good morning ค่ะ วันนี้นะคะโฟจะพามาคาเฟ่ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือใกล้ที่พักมากๆเลยเนี่ยโฟเดินมาประมาณแบบนับก้าวได้นะ แล้วก็มาถึงคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Atlantis นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง จะน่ารักขนาดไหน จะบอกว่าเป็นร้านดังนะ เราจะพลาดไหมชาวเน็ตไม่พลาดมา ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะไม่ได้สั่งเลยนะได้แล้วอ่ะ ก็คือมีการมาสั่งล่วงหน้า จริงๆ นอกจากน้ำเขาก็มีพวกขนมอะไรด้วยนะ เดี๋ยวพาลงไปดูที่นั่งค่ะจุดเนี้ยจริงๆอ่ะปกติมาครั้งหนึ่งแล้วเว้ย แล้วประเด็นคือตรงเนี้ยแม่งเต็มตลอด แล้วคืออยากจะมาถ่ายรูปตรงนี้ วันนี้ก็เลยมาอีก
ที่นี้เป็นที่ที่ของเรา
วันนี้เรามีโอกาสได้นั่งแล้ว
ได้ครอบครองแล้ว
ทุกคนคะแบบมันชิลมาก เดี๋ยวเขาจะลงไปถ่ายรูปตรงเนี้ยเนี่ยน่ารักมากแบบนึกว่าอยู่เมืองนอกเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปดีกว่า เราลงมาถึงบริเวณข้างล่างแล้วนะคะ น่ารักมาก ทุกคนเจ้าเน็ต มันน่ารักมากแล้วเรามาเช้าไงคะ ก็เลยไม่มีคนเลย ตอนนี้เป็นเวลา10 โมงนะคะใครอยากมาก็แนะนำให้เช้าหน่อยนะ น่ารักมากเลยอ่ะ ชาวเน็ตใครมาที่นี่นะคะ แนะนำว่าให้มาคาเฟ่นี้นะ เพราะว่ามันมีหลายมุมเยอะมาก ลืมบอกข้อมูลนะคะทุกคนเมื่อกี้เขาบอกว่าต้องซื้อตั๋วด้วยนะ80 บาท สมัยก่อนเขาบอกว่ามากัน 5-6 คนกินแก้วเดียวก็โอ้โห มาเที่ยวก็มาอุดหนุนเขาด้วยคนละแก้ว2แก้วนะ ไม่เป็นไรตอนนี้ต้องซื้อตั๋วแล้ว เราก็เลยจะเป็นในนอนแล้วใส่แว่นดำก็คือไม่ให้เกียรติโรงแรมแล้วนึง
กลับมาเร็วจัง
ยังไม่ได้กินเลยเขาไม่ให้ใส่ชุดนอนเข้าไปเนี่ย เพราะอะไรคะจีจี้
อะไรคะคุณครูคะ
เอ้ยเห็นเธอยืนฟังมาตลอดทางเลยต่อให้ได้
ครูคะทำไมต้องหนึ่งยอดสองใบนะคะ
ไม่ต้องติดหรอกเอ้ยเห็นอยู่เห็นปะชาวเน็ตเห็นมาขึ้นอยู่ เอาใจหน่อยเดี๋ยวคลิปหน้าไม่มา